งานผ่านทาง Google Classroom นะครับ การส่งงานนะครับผ่านทางตัว Assignment ของ Google Classroom นะครับเราก็มาที่รายวิชาของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกไปที่งาน นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นพูดคุยความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับงานนี้นะครับ หากมีข้อสงสัยอยากจะถามก็สามารถที่จะส่งตรงนี้ได้นะครับ เรามาดูการส่งงานนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือคำอธิบายงานที่อาจารย์ได้มอบหมาย พร้อมกับไฟล์ตัวอย่างงาน หรืออาจเป็นไฟล์โจทย์นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาดูที่งานของคุณนะครับ งานของคุณตรงนี้คือพื้นที่สำหรับส่งงานให้อาจารย์นะครับ เดี๋ยวผมยกเลิกการส่งก่อนนะครับ เนื่องจากเคยส่งไปแล้วนะครับ อ่ะนะครับ เดิมทีจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปทำงานมา แล้วเราก็ถ่ายรูปหรือเซฟเป็นไฟล์หรืออะไรก็ได้นะครับ ตามที่ อาจารย์ได้สั่งไว้นะครับ แล้วเราก็กดเพิ่มหรือสร้างนะครับ เราก็ไปหยิบไฟล์นะครับ ไฟล์มาจากสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้เซฟเอาไว้นะครับ กดเลือกจากอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ไปยังตำแหน่งที่เราได้เซฟงานเอาไว้นะครับ เดี๋ยวสมมุติว่า ผมส่งเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ผมกด Open อ่านะครับ อันนี้ก็คือการนำไฟล์ที่เราจะส่งเนี่ยเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับเรากดอัปโหลด หรือหากมีไฟล์งานที่ต้องการส่งเพิ่มอีกนะครับ ในงานนี้ก็สามารถที่จะกดเพิ่มไฟล์แล้วกดเลือกไฟล์อื่นๆเข้ามาได้นะครับ ต่อมานะครับหาก ตรวจสอบนะครับว่าอ้าวหยิบมาผิดไฟล์นะครับ สามารถกดกากบาทตรงนี้นะครับ เพื่อยกเลิกแล้วเพิ่มไฟล์ใหม่ที่ถูกต้องได้นะครับ เมื่อถูกต้องหมดแล้วนะครับ มั่นใจแล้วให้กดอัปโหลดนะครับ ด้านล่างซ้ายมือ ก็จะเห็นสัญลักษณ์สีฟ้าวิ่งอยู่คือกำลังอัปโหลดนะครับ รอจนกว่าจะนิ่งนะครับ อ่านิ่งแล้วนะครับ ปุ่มส่งจะเปิดทำงานทำให้เราสามารถกดได้นะครับ จากนั้นครับเราตรวจสอบให้ดีนะครับ แล้วเรากดส่ง ระบบจะถามนะครับ ว่าอาจจะส่งงานนี้ใช่ไหมประกอบไปด้วยไฟล์นี้อ่าเรามั่นใจเราก็กดส่ง นะครับ อ่ะ เมื่อตรงนี้ขึ้นว่าส่งแล้วนะครับ ก็คือการที่เราได้ส่งงานกลับไปยังอาจารย์แล้วนะครับ และปุ่มยกเลิกการส่งนี้นะครับ สามารถใช้ได้ในกรณีที่เราเนี่ยส่งไปแล้วแต่ว่ารู้สึกว่างานนี้ผิดต้องการจะแก้ไขก่อนนะครับ หรืออาจจะแบบอัปโหลดผิดไฟล์อย่างไรเนี่ยสามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วทำการส่งใหม่ ลบไฟล์นี้ออกได้นะครับ เดี๋ยวจะลองยกเลิกให้ดูนะครับ กดยกเลิกปุ๊บยกเลิกนะครับ มันก็จะกลับมาที่หน้านี้นะครับ เราก็สามารถกากบาทออกไปนะครับ แล้วเพิ่มหรือสร้างไฟล์ใหม่ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นลิงก์ YouTube หรือลิงก์อะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์สั่งก็ได้นะครับ หรืออาจจะเอามาจาก Google Drive ที่เราได้อัปโหลดงานของเราเนี่ยไปบน Google Drive ของเราแล้วนะครับ เราสามารถที่จะดึงงานเนี้ยมาได้ แต่ต้องระวังนะครับ Google Drive บางทีมันอาจจะมีปัญหาในส่วนของ บัญชีไม่ตรงกันนะครับ อย่างเช่นเราใช้บัญชีองค์กรสถานศึกษาเนี่ยและแต่เราเอางานไปอัปโหลดไว้บน Google Drive ส่วนตัวนะครับ เมื่อเราส่งงาน Google Drive ส่วนตัวไปยังอาจารย์ที่ใช้บัญชีองค์กรเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในการต้องขอสิทธิ์การเข้าถึงการ access อะไรต่างๆนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าจะใช้ตัวนี้ก็ขอให้เป็นบัญชีเดียวกันกับที่อยู่ใน Classroom นี้นะครับ จะดีที่สุดนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ กดส่งให้ดูอีกรอบนะครับ อ่ะส่งแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการเช็คอีกทีหนึ่งว่าส่งแล้วจริงๆหรือเปล่า มาที่งานของชั้นเรียนนะครับ กดดูงานของคุณนะครับ